สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา แกะกล่องสินค้ากันครับผม มาดูกันครับผมว่าเป็นอะไร ลุ้นไปด้วยกันครับ มันคืออะไรกันครับผม นิโคลัส DC Pro DEUKIO โอ้มันคือรอกตกปลาครับเพื่อนๆ มันคือรอกตกปลา รอกเบสครับเพื่อนๆ มีแต่ภาษาจีนทั้งนั้นเลยครับผม DEUKIO Monster ได DC Pro ครับผม นิโคลัส หน่วงแม่เหล็ก 12 ระดับครับเพื่อนๆ มีคลิกเสียงครับ knob ปรับผ่อน spool ไม่มีคลิกเสียง มีคลิกเสียงปลาลากครับเพื่อนๆ Made in China รอกรอบ7ครับเพื่อนๆ หน่วงแม่เหล็ก 10 เมตร มี เพิ่งเคยเห็นครับเพื่อนๆ สปูลแบบนี้ มีเฟืองครับผม สปูลมีเฟือง เป็นสปูลโลหะครับเพื่อน สปูลปรับได้ 8 ระดับ แม่เหล็ก ปรับได้ 12 ระดับ ปรับได้ทั้งแม่เหล็ก ปรับได้ทั้งสปูลครับเพื่อนๆ สวยงามผม เมื่อกี้มีเสียง ตอนแรกมีเสียง น่าจะเสียงตัวนี้ น่าจะเสียงสปูลข้างใน หากเพื่อนๆสนใจพิกัดใต้คลิปนะครับ สวยงามครับเพื่อนๆ